สวัสดีครับ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสาธิตนะครับ การแก้ไขนะครับ สี่นะครับ อาการเครื่องนะครับ ล็อกรายเดือนแบบนี้นะครับ ทางร้านแก้ไขได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้นะครับ แต่เงื่อนไขการใช้งานของเครื่องนะครับ จะไม่สามารถใส่ซิมได้นะครับ ตัวเครื่องจะใช้งานเล่นอินเทอร์เน็ตเล่น Wi-Fi อะไรได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นใส่ซิมอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแกะเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการปลดล็อกเครื่องกันนะครับ ส่วนรูปแบบการปลดล็อกนะครับ จะเป็นรูปแบบการปลดแบบ ไอ เอส พี นะครับ ต้องทำการจิ้ม ยู เอฟ เอส เข้าที่เมนบอร์ดนะครับ ยู เอฟ เอส เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ส่วนข้อมูลของเครื่องนะครับ บางเครื่องข้อมูลก็ไม่หายนะครับ หรือถ้าจะให้ทางร้านล้างเครื่องให้ก็กำกับโน้ตมาได้เลยสำหรับท่านใดที่ส่งเครื่องมาทำนะครับ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวไปชมกระบวนการปลดล็อกกันก่อนครับโอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ลองเปิดเครื่องกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าหลังจากที่ปลดล็อกแล้วนะครับ ตัวเครื่องจะเปิดใช้งานปกติหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงข้อมูลของเครื่องจะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ส่วนการใช้งานในการใช้ซิมนะครับ จะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะเราตัดช่องทางการติดต่อของซิมไปนะครับ เดี๋ยวรอตัวเครื่องเปิดเครื่องสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แดเก้าศูนย์เก้าเก้า นะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ถ้าแอดเป็น ไอ ดี แล้วเพื่อนเต็มนะครับ รบกวนแอดเป็นเบอร์โทรศัพท์เข้ามานะครับ ไลน์จะมีให้เราแอดทั้งสองรูปแบบนะครับ ทั้ง ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับ รวมไปถึงเพจ Facebook ของร้านนะครับ ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอ เดี๋ยวไปชมช่องทางการติดต่อกันที่ท้ายคลิปวิดีโอนะครับ โอเค ตอนนี้ตัวเครื่องเปิดติดขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นหน้าจอไม่ล็อกแล้วนะครับ ข้อมูลของเครื่องก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิม เมื่อสักครู่นี้พี่เปิด ไลน์ เข้าไปดูนะครับ ก็ยังมีข้อมูล ไลน์ ของลูกค้าอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการทำเพื่อเอาข้อมูลก็ถือว่าได้ข้อมูลกลับไปด้วยเลยนะครับ ส่วนใครจะทำไปเอาไว้เล่นผ่าน Wi-Fi นะครับ เอาไปให้ลูกเล่นโหลดเกมอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดีกว่าเราเก็บไว้เฉยๆนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการส่งกลับให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้คุณลูกค้าส่งมานะครับ เห็นไหมครับว่าไม่สามารถโทรได้นะครับ แต่สามารถโทร Facebook หรือ ไลน์ ได้นะครับ เป็นการโทรผ่าน โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ หรือเป็นการโทรผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเอง เพราะเราใช้อินเทอร์เน็ตในการโทรเข้าโทรออกนะครับ สำหรับ Facebook ไลน์ แล้วก็แอปพลิเคชันอื่นๆ ส่วนเบอร์โทรศัพท์อย่าง ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า อะไรเงี้ย โทรไม่ได้ เพราะว่าเราใส่ซิมไม่ได้ครับ รูปแบบการโทรก็จะเป็นโทรผ่าน Wi-Fi โอเค เดี๋ยววันนี้ขอลาไปด้วย Oppo นะครับ สำหรับท่านใดที่ติดล็อกรายเดือนนะครับ อยากให้กลับมาใช้งานได้นะครับ แต่จะอยู่ในรูปแบบของการใส่ซิมไม่ได้นะครับ ก็สามารถเข้ามาแก้ไขที่ร้านนะครับ รอรับได้เลย หรือว่าจะส่งเครื่องมาทำก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปด้วยโทรศัพท์ Oppo นะครับ สามารถปลดล็อกได้นะครับ ข้อมูลไม่หายด้วยนะครับ อัปเดต Android ต่างๆได้ตลอดเลย ก็เดี๋ยวไปชมช่องทางการติดต่อของทางร้านเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปด้วยโทรศัพท์ Oppo มีหลายรุ่นนะครับที่ติดล็อกแบบนี้แล้วบนโลกนี้ยังไม่สามารถใช้โปรแกรมไหนที่จะไปทำการปลดล็อกให้มันกลับมาใช้งานได้นะครับ ที่ร้านเราแก้ไขให้ได้นะครับ เดี๋ยวรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวจะแจ้งเพิ่มเติมไปในช่องทางการติดต่อของ YouTube และ Facebook ให้นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปชมช่องทางการติดต่อของทางร้านเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
การติดต่อเข้ากับทางร้านนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ โทรสอบถาม direct ตรงเข้ามาได้เลย หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็เป็น ไลน์ ไอ ดี เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะครับ กด พิมพ์ได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ กดปุ๊บก็จะเจอ อาไลน์ของพี่นะครับ ก็สามารถกดแชทนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับที่มีปัญหานะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางพี่ก็จะตอบกลับไปให้นะครับ ตัวอย่างเช่น Samsung เอ สามหนึ่ง นะครับ ติดล็อกอะไรก็ว่ามาได้เลยนะครับ โอเค ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อผ่านทาง Facebook นะครับ ในกรณีที่เราหาไม่เจอนะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับ ได้เลยนะครับ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของพี่เข้าไปนะครับ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นั่นเองนะครับ ก็จะเจอทั้งแผนที่นะครับที่ตั้งของร้านนะครับ และ เฟซบุ๊กนะครับ เป็น เป็น เป็นเพจนั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปที่หน้าหลักของเพจได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเพจ Facebook นะครับ ชื่อเอกพสิษฐ์โมบายนะครับ สุดยอดโปรแกรมมือถือนะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่งามวงวานนะครับ เป็นศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงวาน จะกด ทัก ส่งข้อความเข้ามาก็ได้นะครับ ผลงานต่างๆก็จะมีอยู่ทั้งใน YouTube นะครับ และเพจ Facebook นะครับ สามารถทักมาทางไหนก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ